สวัสดีช่วงเช้าๆครับพี่น้องมาพบกับช่องเกษตรทอตอเนาะเกษตรทอตอกับเป็นคนอำเภอหนองบัวระวีครับจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง แล้วก็ขอสวัสดี FC ทั้งสปป.ลาวแล้วก็ FC กัมพูชาเนาะ ที่ติดตามชมคลิปผมผ่านทางช่อง YouTube เกษตรทอตอครับแล้วก็เพจ Facebook เกษตรทอตอเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งโครงสร้างมันอายุ2 เดือนกับอีก4 มื้อนะครับ2 เดือนกับอีก4 มื้อ เป็นมันพันธุ์เกษตรศาสตร์50เนาะครับ พันธุ์มันเกษตรศาสตร์50นี่ครับเบื้องลักษณะของส่วนยอดของเขาเขานะครับส่วนยอด แล้วก็ส่วนของคอตา แล้วก็ขนาดลำต้นนะครับ ขนาดลำต้น รวมถึงการแตกกิ่งนะครับ แตกกิ่งแตกแหนงนะครับ แตกกิ่งแตกแหนง มันพี่น้องท่านใดแตกแบบนี้แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเนี่ยด้วยครับ เพื่อจะได้รู้เนาะครับผมที่ได้รู้น้ำแน่ว่าของผู้ใดแตกแหนงแบบนี้เนี่ย ในมันอายุ2 เดือนกว่านะครับ2 เดือนกว่าโครงสร้างก็ต้องประมาณนี้นะครับก็ต้องประมาณนี้ แล้วเฮ็ดจังใดโครงสร้างมันของเขาที่ได้ ลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ลักษณะแบบนี้ได้เนาะ สำหรับโครงสร้างมันอายุ2 เดือนนะครับ2 เดือน อันดับแรกก็คือดินต้องดีนะครับ ดินต้องดี สองน้ำต้องดีครับน้ำต้องดี แล้วก็ สามก็คือการบริหารจัดการให้รวมถึงการใส่ปุ๋ยพร้อม มันต้องใส่จังใดให้ถึงช่วงเวลานะครับใส่จังใดให้ถึงช่วงเวลา อันดับแรกก็คือดินดีนะครับ ดินดีกับ มันแปลงนี้นะครับ มันแปลงนี้บ่ได้ปรุงดินอย่างเลยครับบ่ได้ปรุงดินอย่างเลย เพราะว่าคุณภาพดินของเขานี่ยังดีอยู่ครับ อินทรีย์วัตถุยังเยอะอยู่ครับ ยังเยอะอยู่ ก็ยังบ่ทันได้ปรุงดินอย่างหลายนะครับ ยังบ่ทันได้ปรุงดินอย่างหลาย ส่วนเรื่องน้ำนะครับ เรื่องน้ำมันแปลงนี้เป็น แปลงมันระบบเทวดาเนาะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับฝนฟ้าอากาศนะครับ ว่ามันที่ตกให้ง่ายบ่ ก็ถือว่า แปลงมันแปลงนี้ดวงดีนะครับ ดวงดีตั้งแต่ปลูกมาโดยเฉลี่ยแล้วฝนจะตกให้แทบทุกอาทิตย์นะครับ แทบทุกอาทิตย์ก็เลยให้ลดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคแมลงนะครับ เช่น พวกเพลี้ยแป้งครับเพลี้ยแป้งไรแดงจะบ่ค่อยมีครับบ่ค่อยมี เพราะว่าบ่ค่อยประสบปัญหาแล้งนะครับแล้งจัดหรือว่าแล้งนานๆนะครับ มันก็เลยบ่มีโรคเกี่ยวกับพวกเพลี้ยแป้งมารบกวนครับ มันก็เฮ็ดให้มันเจริญเติบโตได้ดีนะครับเจริญเติบโตได้ดี ส่วนวิธีการบำรุงรักษานะครับบำรุงรักษา ผมจะตั้งแต่ปลูกได้7 มื้อนะครับ ผมจะฉีดทางใบทุกอาทิตย์นะครับ ฉีดทางใบทุกอาทิตย์ เพื่อจะไปกระตุ้นนะครับ เพื่อจะไปกระตุ้นการแตกยอดนะครับ เพื่อจะไปกระตุ้น การแตกยอดของมันนะครับเบื้อง กระตุ้นการแตกยอด การแตกใบนะครับ การแตกใบที่ดีนะครับ แล้วก็กระตุ้นให้รากมัน สมบูรณ์แล้วก็หากินได้เก่งนะครับ นี่ครับเบื้องความแตกต่างของใบมันนะครับเนี่ยใบมันจะฉีดกระตุ้นเข้าไปนะครับ ใบมันจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นครับ ขนาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ ใบมันจะเขียวดีครับ เขียวแล้วก็ นี่ครับใบเขียวแล้วก็ที่มันจะดูดซึมพวกไนโตรเจนในอากาศได้ดีนะครับเพราะว่าใบมันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นเวลาฝนตกนะครับมันจะมีไนโตรเจนเนาะ มันจะดูดซึมไนโตรเจนเข้าไปทั้งใบได้ดีครับเพราะว่ามันมีขนาดใบที่ใหญ่เนาะ แล้ว ที่ผมเฮ็ดนะครับที่ผมเฮ็ดก็คือเอาหญ้าให้เสร็จภายในเดือนแรกเนาะครับเดือนแรก ในช่วงมันเดือนแรกเนาะครับ ช่วงมันเดือนแรกพอเอาหญ้าเสร็จก็เอาปุ๋ยสูตร15 15 15มาใส่เนาะครับ ปุ๋ยสูตร15 15มาใส่ นี่ครับมันจะส่งผล ประมาณนี้แหละครับเพราะว่า หากมันนะครับที่ผมฉีดกระตุ้นไปทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เนาะมันจะเฮ็ดให้หากมัน ดูดซึมแร่ธาตุดูดซึมปุ๋ยที่เขาใส่ไปนะครับ ได้ดีขึ้นนะครับได้ดีขึ้น มันจะ เฮ็ดให้มันประมาณนี้แหละครับ ความสมบูรณ์ของมันก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับมัน2 เดือน เพราะว่าระบบหากมันดีนะครับระบบหากมันดีมันก็เลย เฮ็ดให้โครงสร้างมันเขาได้ประมาณนี้ครับประมาณนี้ แต่ว่ากลับกันนะครับกลับกัน สำหรับมัน ที่ระบบหากบ่ดีนะครับเขาใส่ปุ๋ยเคมีไปนะครับเฮ็ดจังใดก็บ่งามนะครับเฮ็ดจังใดก็บ่งาม จะบ่ค่อย อันนั้นปานใดงามก็ที่มันงามเลยคราวเดียวครับมันจะดูดซึมธาตุแร่ธาตุอาหารบ่ได้ดีเนาะ สำหรับหากมันที่บ่สมบูรณ์ครับบ่สมบูรณ์ ผมก็เน้นย้ำอยู่ตลอดว่าเขาต้องบำรุง ทั้งใบไปน้ำนะครับฉีดบำรุงทั้งใบไปน้ำเพื่อจะกระตุ้นโครงสร้างลำต้นมันนะครับลำต้นใบ แล้วก็พวก ลักษณะของหากมันนะครับ มันจะซอยดูดซึมปุ๋ยได้ดีนะครับคือจังผมบอกนะครับ มันก็มีส่วนสำคัญคือกันนะครับในการไปกระตุ้นนะครับไปกระตุ้นก็คือการเขาฉีดทุกอาทิตย์นี่แหละครับ ฉีดทั้งใบทุกอาทิตย์ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube เกษตร ทต.ให้ผมนำเนี่ยด้วยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนครับขอบคุณหลายๆครับ